ครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายพอครับ จากอ้ายเดือนฟาร์มนะครับ วันนี้เด็กชายพอจะพามาชม Serendipity นะครับ Serendipity ของเราเนี่ยอายุ หนึ่ง ปีนะครับ เราจะพามาชม Serendipity กัน ก็จะเป็นทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนนะครับ เด็กชายพอเป็นเด็กชายที่เกิดที่อ้ายเดือนฟาร์มนะครับ อ้ายเดือนฟาร์มเนี่ยก็เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับที่เลี้ยงไส้เดือนนะครับ แล้วก็ปลูกไม้ด่างเนาะ เรามาชมต้นไม้กันนะครับ วันนี้เด็กชายพอจะพาเดินสำรวจต้นไม้ของเรานะครับ ที่เป็น Serendipity นะครับ ที่มีอายุ หนึ่ง ปีนะครับ เขาเป็นเด็กที่ชอบปีนป่ายนะครับ เขาก็จะปีนให้ดู แต่เขาก็ปีนลงมานะครับ ไม่ขึ้นดีกว่านะครับ บางทีเขาก็จะปีน บางทีเขาก็จะไม่ปีนนะครับ อันนี้เป็น Serendipity ช่วงตอนอายุน้อยๆ เขาก็จะมีสีชมพูนะครับ พอเขามีอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย เขาก็จะเริ่มเฟดสีเป็นสีทองนะครับ แล้วเขาก็ไปนั่งพักหลังต้น Serendipity นะครับ ไม่รู้เขารอพ่อเขาเดินตามไปหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าขอพักแป๊บหนึ่งนะ <laughs> นะครับ แล้วเขาก็จะพาชมต่อไปนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กชายพอก็จะมาเดินช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆหน่อยนึงเนาะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องยุงครับ เพราะว่ารอบบ้านเนี่ยก็ปลูกต้นไม้ครับ ก็อาจจะมีพวกยุงอยู่เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของต้น Serendipity นะครับ ซึ่งเขาก็มีความสูงประมาณ สาม เมตรนะครับ ตอนนี้นะครับ ในความสูงของเขาในอายุ หนึ่ง ปีเนี่ยเขามีความสูงอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะครับ ในช่วงกลางวันและกลางคืนเนี่ยนะครับ ในรูปเราก็จะเห็นต้นของเขานะครับ ลักษณะต้นลักษณะต่างๆก็จะแตกต่างกันนะครับ ในการกางใบกางฟอร์มนะครับ เด็กชายพอก็จะมาชอบมาเดินสำรวจทุกๆวันนะครับ บางวันก็จะปีนบันไดขึ้นไปถ่ายรูปกับพ่อนะครับ บางวันก็กลัวครับ บางวันก็บอกว่าไม่ไหวนะครับ อ่า เป็นเรื่องปกติของเด็กชายพอนะครับ วันนี้เด็กชายพอก็พามาเดินดู Serendipity พอสมควรนะครับ ทุกคนสามารถติดตามเด็กชายพอได้ใน Facebook นะครับ เป็น Facebook กลุ่มอ้ายเดือนฟาร์ม แล้วก็เพจอ้ายเดือนฟาร์มนะครับ หรือในช่อง YouTube อ้ายเดือนฟาร์ม ขอบคุณครับ